เย้
วันนี้นะคะวุ่นเรื่อง T-pop นะคะมาอีกแล้วจ้า
อื ม
วันนี้เราจะมารู้จักกับวงอะไรกันคะหนูนา
วันนี้เราจะมารู้จักกับวง LYKN
LYKN
ใช่
โอเค
คุณเคยเคยได้ยินชื่อกันไหม
พี่เคยพี่รู้ว่ามาจากโปรเจกต์ไหนอะไรยังไงของ
อ
จี เอ็ม เอ็ม ทีวี
ื ม
อืม
ใช่มุย
ใช
ชิมิชิมิ
่ ใช
เอ่ อพี่แก้มล่ะ
พี่ไม่เคย
<laughs> ไม่เคยเลยใช่ไหมพี่แก้มไม่ไม่คุ้นน้องๆเลยใช่ไหม
ใช่ ไม่
โอเคแต่หนูว่าเคยได้ยินชื่ออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ได้ลงลึกคือพี่ไม่ได้ดูเหมือนกัน
อืม
พี่แค่แบบคือเราก็ติ่ง
อืม
จี เอ็ม เอ็ม ที วี เนาะเราก็เห็นแบบอยู่ในเครือเขาอะไรอย่างเงี้ยก็เห็นรายการผ่านๆบ้าง
อ่า อืม
อืมอ่ะหนูนาจะมาแนะนำเราให้รู้จักกันนะคะเราจะเริ่มจากอะไรกันก่อนดี
โอเค เดี๋ยวแบบว่าบอกที่มาก่อนละกัน
อ่ะได้ได้
โอเค LYKN เนี่ยเป็นน้องใหม่ boy group ของค่าย RISER Music
อืม
ที่อยู่ภายใต้สังกัด จี เอ็ม เอ็ม ที วี
อืม
ใช่ คือมีสมาชิกทั้งหมด
อืม
ห้า คน
ค่ะ
ห้า คนเนี้ยมาจากรายการ Survival ชื่อว่า Project Alpha
อ่า
อืมแล้วก็คือคำว่า
อืม
LYKN เนี่ยก็มีที่มาเหมือนกัน
ค่ะ
คือ Lycan ก็จะแปลว่าหมาป่า werewolf
อื ม
อืม
ก็แปลว่าหมาป่า แต่ว่าตัว Lycan เนี่ยจะสามารถกลายละเออคือไม่ต้องรอให้ถึงเที่ยงคืนก็คือ
อ่
อืม
สามารถกลายร่างเป็นหมาป่าได้เลย
า
อ่า
ก็เหมือนกับ LYKN ตรงนี้ก็คือขึ้นเวทีไปแล้วเขาก็สามารถเป็นศิลปินได้ พอเขากลับมาเขาก็ยังเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกับแฟนคลับได้เหมือนเดิม
อืม
อื
อ่า
อ
โอเค
มความหมายดีนะ
ืม
เก๋เนาะ
เนี่ยเอ
ใช
เก๋เออ
่
อ
ความหมายดี
อ่ะเรามารู้จักกับสมาชิกเลยดีกว่า
ได้ครับ
คนแรกนัท
โอ้เขียนเหมือนกันเป๊ะ
นัด
<laughs> เขียนเหมือนกันเป๊ะ
นัทเป็นพี่ใหญ่ของวงนี้
อ่าพี่นัท
ใช่จะอยู่ในตำแหน่งของ vocal จะถนัดในด้านของการร้อง
อ่าโอเค
แต่คิดหนูคิดว่าน่าจะเป็นพี่ใหญ่ที่ค่อนข้างอายุน้อยที่สุดในวงการ T-pop แล้วนะปัจจุบันที่หนูที่หนูรู้จักนะคือ
อืม
อืม
แค่ประมาณยี่สิบ
อ๋อเหรอ
ใช่ แค่ยี่สิบ
โหเด็กสมัยนี้นะ
ยี่สิบเหรอโอ้เด็กสมัยนี้เขา
ใช่
ใช
แบบว่าแบบว่า
่
อืม
แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือรู้ตัวกันเร็วเนาะว่าตัวเอง
ใช
ใช่
อยากเป็น่อะไรอะไรอย่างเงี้ยเออ
ไปตามฝันตัวเองเร็ว
อืม
เก่งเก่งยี่สิบเอง
อืม คนต่อมาฮง
ฮง
หนุ่มตีขวัญใจมหาชน
โอ้ว้าว
โอ้
เป็น main rapper
แรปเบอร์
main rapper
ใช่ แรปดุแรปเดือดจริงๆคนนี้
อืม
จริงเหรอ
อืม คนต่อมาก็คือตุ้ย
ตุ้ย
ตุ้ย
ตุ้ยในรายการเขาจะเด่นในด้านของการร้อง
อ่า
แล้วก็พัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆ พัฒนาแบบก้าวกระโดดเลยจนได้มาเป็นห้าคนสุดท้าย
อ๋อ
อืม คนต่อมาก็คือวิลเลียม
วิลเลียม
ว้าวลูกครึ่ง
วิลเลียมนี่ก็จะเด่นเหมือนกันในด้านของ vocal
อ่า
แล้วก็ในรายการคือได้ตำแหน่งคือวัน final เลยน้องได้ตำแหน่ง King of Alpha
อ่าก็คือแบบ
คือแบบว่าเป็นตำแหน่งที่สูงที่สุดเลยเหมือนเป็นจ่าฝูงอะไรประมาณนี้ใช
สูงสุด อ่าอ่าอ่าคอนเซ็ปต์เขา
่
อืม
ดีพี่ชอบ
เนาะ
อืม คนสุดท้ายน้องเล็กของเรา
เรโก
เลโก้เลโก้ก็คือเป็น
้
main dance
เนี่ย
ก็คือคนนี้นี่แบบว่าได้จนได้ได้ฉายาว่าเป็นตัวตึงประจำรายการเลย
เลโก้เนี่ยพี่เหมือนเคยเห็น จี เอ็ม เอ็ม ที แบบ จี เอ็ม เอ็ม ที วี ตอนไป outing ป่ะใช่คนนี้ป่ะที่ว่ายน้ำแบบที่ว่ายน้ำแบบว่าแข่งกับพี่ๆได้แบบว่า
อ่าใช่ใช่ใช่ อ่าใช่ใช่ใช่คนนี้แหละ
ใช่ป่ะแล้วก็เต้นแรงๆอยู่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมใช่ไหม
อืมคนนี้เต้นแรงจริงใช่ค่ะ
เหมือนเห็นอยู่เออโอเคค่ะก็ห้าคนนะคน
อืม
ใช่
แรก
นัท
นัทคนที่สองฮง
นัท ฮ ง
ฮง
คนที่สาม
ตุ้ย
ตุ้ย
คนที่สี่
วิลเลียม
วิลเลียม
คนที่ห้า
เลโก
เลโก
โอ้เค
้
สมาชิกห้าคนเนี่ยถือว่าจำง่ายหน่อยสำหรับเรา
อ่าใช่
ใช
เนาะโอเคแต่ว่าหนูนาบอกว่ามีแค่เพลงเดียวใช่ไหมที่เรา
่
ใช่ตอนนี้ปล่อยมาแค่เพลงเดียว
จะมา react กัน คือที่เราอ่ะมาทำอ่ะเพราะว่าคนอ่ะขอมา
อืม
อื
ว่าให้ทำน้องๆก็เลยแบบว่าเออเอามาทำแต่ที่จริงก็อยากรอเพลงแบบให้
ม ให้
เยอะกว่า
เยอะกว่า
เยอะ
นี้
นี้แหละเพราะว่าพอมาเป็นเพลงเดียวอ่ะเหมือนกับมันอาจจะไม่ใหม่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะว่าเพลงก็ปล่อยมาแบบที่เห็นก็ประมาณสองเดือนแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่
อืม
แต่อันนี้ก็เหมือนแบบมาทำความรู้จักกับน้องๆก่อนละกันคลิปเราลงช้าเร็วอะไรยังไงถ้ามีแบบว่าสมมติมี
ค่ะ
เอ็ม วี ใหม่ปล่อยมาอะไรอย่างเงี้ย
เออจะได้
อืม
และคลิปเรายังไม่ลงเนาะเราอาจจะแบบ
มันเนาะ
อืม
ว่ามา react เสริมอีกทีนึงละกันเนาะ
เสริมไป
อืมโอเค
แต่นี้เหมือนมารู้จักตามคำขอก่อนเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่า
เออมาทำความรู้จักกับน้องตั้งแต่ต้นๆเออเนาะเนาะห้าคนเพลงที่เราก็คือต้องเรียกเพลงเดย์เลยสิ
อื ม
ใช
ใช่เป็นเพลง
ใช่ไหม
่
เดบิวต์เลย
เพลงเดย์เลยนะคะชื่อเพลงว่าอะไรเอ่ย
ชื่อเพลงว่าเลิกกับเขาเดี๋ยวเหงาเป็นเพื่อน
อ
โอ้ my god ยาวมาก
ื ม
เพลงนี้เออชื่อยาวจริง
เลิกกับเขา
ชื่อยาว
เดี๋ยวเหงา
แล้ว
จริง
เป็นเพื่อน
ก็ผสมผสานความเป็นอ่าเขาเรียกอะไรสไตล์ดนตรีหลายๆสไตล์ดนตรีเข้ามาด้วย
อ่า
โอ้โห
อืม
ไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ
โอเคค่ะ
ขอสายพี่ก่อนนะคะโอเคดูแล้วนะ
ไป
บาย
โหมาเปียกฝนมาเออชัวร์
<laughs> LYKN
แต่พี่ชอบคอนเซปต์ที่หนูนาเล่านะ
เออพี่ก็ชอบนะ
เลโก้
ฉันไม่รู้ไม่เคยกล้าเดาว่าเธอรักเขามากเท่าไรแต่ฉันแค่รู้และก็แน่ใจว่าเขานั้นไม่ได้รักเธอ
เขาโลเลไม่มั่นคงแต่เธอก็
นัท
ว้าว
ลังเลตัดไม่ลงแล้วฉันลงเอาตัวเข้ามาข้องเกี่ยวกับเรื่องนี้ที่ง่าย
ฮง
ความเดียวดายทำให้ใจเธอคิดมากทั้งที่ในความเป็นจริงถ้าจะทิ้ง
แต่พี่รู้สึกว่าวงนี้พี่จำหน้าได้เร็วอะ
อืมเขามีเอกลักษณ์นะ
ก็ไม่ยากแค่พูดว่าเลิกเลิกเลิกเจอคนไม่จริงใจยังไงก็ต้องเลิกอ้อ
เนาะเนาะ
เธอรักใคร เพียงคนนั้นก็แค่นั้นยังเธอ
วิลเลียม
วิลเลียม
วิลเลียมก็ร้องเพลงเพราะ
ที่ดีได้มากกว่านั้น เก็บน้ำตาเธอไว้เลยเก็บเอาไว้เอาไปใช้รดน้ำต้นไม้ เลิกกับเขาเดียวเหงาเป็นเพื่อนเอาไป เอาไป เพราะฉันนั้นเศร้าในคนเดียว ฉันก็เช็คเงาขึ้นมาพอดี
ตุ้ยตุ้ยเหรอ
ใช
เสียงพอทุกคนเล่ยอ่ะ
เหงาเป็นเพื่อนกับเธอ
ให้ป่ะเธอจะโอเคถ้าเธอเริ่มเบื่อเธอรู้ฉันดูแลเธอก็ได้ How to ลืมคนไม่จริงใจคือการลองมองหาคนใหม่หาใครไม่เจอเธอลองมองไกลๆดูบ้างสิ
มีบางคนที่ตามติดเธอประจำมีความจริงให้เธอหนึ่งคำอยากให้เธอได้ฟังจริงจัง baby
เอ้ย
อืม
เขามันโคตร bad มาทำเธอ sad ทำฉันโคตร mad คิดจุจุอาสาจุจุขอให้เธอเจอคนดีๆเพราะเดี๋ยวเธอเองก็ต้องมาเจอฉันจะเป็นไหลให้เธอพิงจะเป็นหมอนให้เธออิงจะคอย entertain กรุงกริ้งกรุงกริ้งอยู่กับเขาไม่โอเคแต่ว่าฉันนั้นโอเคเราเราไม่เกเรมุ้งมิ้งมุ้งมิ้ง
มุ้งมิ้ง
รักใคร ผิดคนก็แค่
ตุ้ย
ตุ้ย
นั้นยังจะได้หา ใคร
อุ้ยหมาป่าเดินมา
ที่ดีได้มากกว่านั้นเก็บน้ำตาเธอไว้เลยเก็บเอาไว้
อืม
วิลเลียม
เอาไว้ใช้รดน้ำต้นไม้ เลิกกับเขาเดียวเหงาเป็นเพื่อนเอาป่ะเอาป่ะเพราะฉันนั่งเศร้าด้วยคนเดียว
ป่ะ อุ้ยเพลงจำง่าย
อืม
ฉันก็เช็คเหงาขึ้นมาพอดี
นะขอเหงาเป็นเพื่อนกับเธอ
ให้ป่ะเธอจะโอเคถ้าเธอเริ่มเบื่อเธอรู้ฉันดูแลเธอก็ได้
คนนี้เลโก้
เลิกกับเขาเดียวเหงาเป็นเพื่อนเอาป่ะ
อู้
โห
เอาป่ะเพราะฉันนั่งเศร้าด้วยคนเดียวฉันก็เช็คเหงาขึ้นมาพอดี นะเขาเหงาเป็นเพื่อนกับเธอให้ป่ะเธอจะโอเคเธอเธอเริ่มเบื่อที่เหลือเดี๋ยวฉันดูแลเธอก็ได้เขาเดียวเหงาเป็นเพื่อนเอาป่ะเอาป่ะเพราะฉันนั่งเศร้าด้วยคนเดียว
ป่ะ
อืม
ฉันก็เช็คเหงาขึ้นมาพอดี นะเขาเหงาเป็นเพื่อนกับเธอให้ป่ะเธอจะโอเคถ้าเธอเริ่มเบื่อที่เหลือเดี๋ยวฉันดูแลเธอก็ได้
อ
อื ม
ม
เพลงก็ยาวอยู่นะ
หึ
This afternoon, the Mysterious Boys have shown at the
ไม่ไม่ไม่
โอ้
gallery in Bangkok.
พี่งงเลยอ่ะ
<laughs>
นึกว่าแบบเราเปิดไอ้ที่มันต่อคลิปเลยใช่ปะแล้วแบบ
อืมอืม
เออ
มันไปโซนฝรั่งเลยได้ไงวะแล้ว
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่
sorry ค่ะ sorry ทุกคนก็บอกบอกแล้วไงว่าเราเพิ่งมาทำความรู้จัก
เออ
ใช่ใช่
เป็นไงล่ะไม่เคยดูของจริง โอเคโอเคงั้นปกติจะเป็นธรรมเนียมนะคะทุกคนเวลาเราทำนะคลิปแบบว่าวุ่นเรื่อง
อืม
T-pop K-pop อะไรยังไงก็แล้วแต่เราจะเลือกคนที่โดดเด่นในเพลงนั้นก่อน
อืม
อืม
นะคะโอ้ยอันนี้ไม่เกี่ยวกับเมนนะ เราเลือกว่าแบบเอ้ยอ่ะคนนี้จะสะดุดตาจำคนนี้ได้อะไรยังไงก็ว่าไปเนาะ
อืม
อืม
สำหรับเพลงเลิกกับเขาเดี๋ยวเหงาเป็นเพื่อนนะคะ คนที่สะดุดตาเราที่สุดนะคะโอ้ยสับสนระหว่างสองคนนะโอเคหนึ่งสองสาม
วิล
วิล
เลโก
เลียม
เลียม
อ้าว
วิลเลียมวิลเลียมเลโก้
เลโก้
อืม
อืม
ก็ก็โอเคนะเลโก้ก็เห็นเยอะบ่อย
อืมอืม
ใช่ไหม
เห็นเยอะ
คือหนูอะ
เปิดมา
แอบสับสนระหว่างเลโก้กับนัท
อ่า
อืมแล้วก็เสียงดี
คือเหมือนเขาเป็นสองคนที่เปิดอะเนาะ
ใช
ใช่ใช่
่
แล้ว
ใช่
แต่หนูอะมาเทียบคือหนูว่าเขาก็แบ่งแอร์ทง airtime อะไรดีทุกอย่างเพลงทุกคนร้องมีท่อนของตัวเอง
ใช่
อืม
คนแรปก็มีแรปของเขาไปโชว์ร้องก็เด่นทุกคนหนูเลย
แรปใช่
อืม
ตัดสินจากจำเสียงเลโก้ได้
อ่
อืม
คือเสียงเลโก้เขาค่อนข้างเอกลักษณ์แบบเป็นอย่างสูงอะ
า
ค่ะ
ใช้คำนี้เลยเลโก้มีเอกลักษณ์เสียงที่แบบสูงมากอะไรอย่างเงี้ยโอ้ก็เลย
อืม
ใช
แบบว่าเหมือ่นจำเลโก้ได้แต่ที่สับสนกับนัทเพราะว่าพอนัทอะมาร้องท่อนที่แบบพูดไม่ถูกอะแต่เหมือนมันมีความแบบใช้ลมใช้อะไรบางอย่างอะ
อืม
ก็เลยแบบวิก็เลยจำคนนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่
อืม
ก็เลยเป็นสองคนที่แบบอืมมีความแบบสับสนนิดนึง
า อื
<laughs> คนอื่นวินเรียม
ม วิลเลียมคือหนูเคยดู เอ็ม วี นี้มาแล้วแหละรอบนึง
อ๋อหนูนะเคยดู
อืม
ใช่แต่ว่ารอบนั้นเหมือนเราแบบว่าเออก็เห็นน้องเดย์มาก็เออดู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 เฉยๆแบบว่าเขาจะพูดยังไงไม่ได้ไม่ได้แบบ
แล้ว อ่าอ่า
ไม่ได้ตั้งใจดู
ว่าโฟกัสขนาดนั้น
อ่าคือดู
อืม
อ่า
แบบว่ามาตามดูผลงานน้องอ่ะ
ใช
อื
feel นั้น
่ feel นั้นแต่
ม
อืม
พอทีเนี้ยได้เข้ามาดูจริงๆก็โอ้โหวิลเลียมสมกับคำว่า King of Alpha จริง
อ
อืมอืมื
ม
พี่แก้มอะ
พี่เห็นวิลเลียมบ่อย
ตรงกลางใช่ไหม่
ใช
อืม
แล้วก็เสียงน้องก็เพราะ
ๆ
อืม
คือที่จริงอะเสียงเพราะทุกคน
อืม
พอทุกคน
เลย
อืมอืมอืม
เสียงคล้ายๆใกล้เคียงกันแต่มีเลโก้คนเดียวแหละที่โดดอยู่เสียงอะ
ใช่ใช่เสียงเขาจะมีความแบบโดด
เนาะใช่ ส่วนวิลเลียมเขาก็ก็น่ารักอ่ะก็เห็นบ่อยนี่แหละแล้วก็เสียงแบบเออเสียงเสียงเสียงดีมาก
อืม ก็มีความแบบสะดุดตาเนาะ
อ
ใช่
แต่เสียง
ืม
ค่ะ
นี่ยอมจริงทุกคนแบบเพราะทุกคนเลย
ยอมทุกคนพี่ยอม
จริงจริง
เออ
ทุกคนเลย
พอทุกคนเลยจริงๆอ่ะพูดถึงเพลงกันบ้าง
อืม
เพลงจำง่าย
สำหรับ โอ้สำหรับหนูหนูว่าได้เลยนะเป็นเพลงแรกของ
อืม
T-pop เลยที่ไม่เคยฟังไม่เคยอะไรทั้งนั้นแล้วจำได้เลยอะ
อ่
อืม
อย่างน้อยๆต้องรู้ป้ารู้ป้าอย่างนั้นอะทุกคน
า อ่
รู้ปะ
ต้องร้องได้อะ
า
คิมิ <laughs>
เออ งุงงิงมุงมิง
งงมิ้งไงอ่ะเออ
อ่า
เออ น่ารักดีเพลงแบบว่าฟังสบายๆตอนแรกตอนหนูนาเล่าคอนเซปต์อะภาพแรกที่พี่คิดในหัว
อืม
เออ
จะเป็นแบบว่า dance
อ่
มันๆนึกออกไหม
อ๋อ
า
ภาพเพิ่มต้องมีความมืดมีความแบบแสงสีอะไรสาดมาอะไรอย่างงี้ไงแบบคอนเซปต์วงดูแบบมีความหมาป่ามีความ
อืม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  อ่
เออเออ
อะไรอย่างงี้
า
เอ้ยเปิดมาเป็นแบบมีความแบบฮู้ฮู
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยเออพลิกไปเลยแบบไม่คิดเลยเลย
เออ
ใช
มีความน่ารักอยู่ในตัว
่
ใช่ค่ะแบบดูชิลๆดีอะ
อืม
อืม
ดูแบบว่าฟังชายหนุ่มทั้งห้าคนมาร้องเพลงริมทะเล
อ่
ใช
ให้ฟัง
่
า
อะเออ
ผ่อนคลาย
ใช
เออผ่อนคลายหนูว่าผ่อนคลายคนอื่นล่ะชอบไหมอะไรยังไง
่ ชอบหนูชอบ <laughs> ห
ใช่
<laughs> ตอบตอบแบบชัดเจนมากชอบใช่ไหม
นูชอบ <laughs> ชอบเพราะว่าแบบว่าเออก็ก็ตามมาตั้งแต่อาจจะไม่ได้ตามดูรายรายการแต่ว่า
อืม อืม
เหมือนก็คอยเห็นผลงานมาเรื่อยๆอืม
คือ อัปเดตข่าวสารเห็นผล
feel นั้นเออ
อืม
งานของแต่ละคนบ้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหม่
ใช
พี่ชอบพี่ฟังเพลินมาก
อืม
อืม
เออฟังได้เรื่อยอ่ะฟังได้อีกยาวอ่ะ
อ่
พี่มีความรู้
อืม
า
สึกว่าเออเพลงมันก็มันมีท่อนฮุกท่อนอะไรที่แบบเออเราจำได้
อื
อ่า
เนาะแล้วก็เพลงเขานานไหมนานอยู่นะ
ม สี่นาท
สี่นาทียี่สิบีเจ็ดสำหรับหนูสี่นาทีอะนะ
สี่นาทีแต่แต่ เออใช่ไหม
แต่ไม่ฟังแล้วไม่นาน
ถูกต้องพี่มี
อืมใช่
เออ
ความรู้สึกว่าสี่นาทีมันดูนานนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ฟังฟังไปฟังไปเฮ้ยมันก็แบบมีความแบบเออลื่นไหลไปได้แบบสบายอะค่ะ
เออ อันนี้จริงจ้ะจริง
อืม
อืม
จริง
จริงโอเคก็จะมาถึงธรรมเนียมแล้ว
ใช่
อืม
คือเราพูดคือปกติอะเราจะปิดจบด้วยเพลงที่ชอบเนาะทุกคนแล้วก็เมนที่ชอบแต่คราวเนี้ยเพลงเราดูได้แค่หนึ่ง
เมนที่ชอบ
โอ้ย
เพลง
อืม
อืม <laughs> เราก็เลยยังไม่สามารถเลือกเพลงได้
เครียดอีกแล้ว
อ่า
โอ้เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกเมนเลย
เลือกเมนก่อน
จากอะไรคะทุกคนจากการดู เอ็ม วี นี้เท่านั้น
first impression เลย
Yes sir หนูนามีเมนอยู่แล้วไหม
ไม่เชิงเมนแต่ว่าชอบคนนี้
อ๋อโอเคแ
อ๋อ
อืม
ต่คือไม่ได้ตามเชียร์ไม่ได้ตามอะไรขนาดนั้นแต่คือเหมือนไปเห็นแล้วชอบคนนี้มีอ่ยู่แล้วส่วนนั้นไม่มีพี่แก้ม
ไม่ได้ตามเชียร์ ใช
ไม่ต้องพูดถึงเลย
ไม่มี เนาะเรามาเดากันเล่นๆก่อน
เออ
เดากันเล่นๆหนูนาคิดว่าพี่แก้มจะเลือกเป็นเมนเมนใคร
หนูว่าวิลเลียม
เออพี่ก็ว่าวิลเลียม
อืม
อืม
<laughs> แต่ไม่ใช่
<laughs> ซึ่งไม่ใช่ค่ะไม่แต่เดาเดาพี่ก็เดา
อ่า
อ่าอ่า
ว่าวิลเลียมเหมือนกันส่วนหนูนาหนูเดาว่านัท
อืมที่พี่คิดว่า
พี่นัท พี่นัท
พี่ว่าวิลเลียม
อ๋อวิลเลียมวิลโอ้ก็เป็นไป
อืม
อืม
ได้
อ่
ใช่
และนัทล่ะ
า
เลโก้
เรโก
ไม่เลโก้
้
นัด
ก็นัด
ใช่ไม่เลโก้ก็นัด
อ่าไม่เลยนัดกับนัด
อืม อ่านัดกันนัด
อ่า
เออ
โอเคถ้าอย่างนั้นนะคะเราจะเฉลยเมนกันแล้วนะคะทุกคน หนึ่ง สองสามวิล
วิลเลียม
นัด
เลียม ไอ้พี่ไทยถูก
ไปถูก
ไทยถูกหมดเลย
ไปถูก ไปถูกนะ
เออหนูทายพี่แก้มถูก
เออ
อุ้ย
เฮ้ยหนูทายถูกทั้งสองคนเลย
เออ
เออ
ไม่คิดใช่ไหมว่าหนูจะเลือกวิลเลียม
ใช
เออไม่คิด
่
บอกเลยว่าภาพแรกที่เห็นคือแบบว่าโอ้
เออ
หล่ออ่ะ
อ่
อ๋อ
เอออะไรอย่างเงี้ยแต่แต่สับสนระหว่างวิลเลียมกับนัทเหมือนกัน
า อื
อื
มีความแบบ
ม
ม
อืมอะไรอย่างงี้เหมือนกันแต่แต่รู้สึกว่าวิลเลียมคือแบบว่า
หล่อนะ perfect อ่ะดูแบบ
เออหล่อดีสะดุดตาดีอะแล้วด้วยความที่หน้าเขาฝรั่งด้วย
อ
ฝรั่งด้วยลู
แหละเนาะ
ื
ก
เออ
ม
ครึ่งแบบ
เลยกลายเป็นแบบว่าเราเห็นเขาแบบชัดเจนไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
พี่แก้มล่ะพี่แก้ม
โอ้หล่อ พี่ชอบพี่ชอบเขามีเสน่ห์อะพี่มีความรู้สึกว่าเขาดูดีอ่ะ
เออ
อืม
ดูดีอะมองยังไงก็มองไม่เบื่อ
เอ้
เออเออ
อื
เอ
ม
ย
อชัดเจนหนูนาพี่เดาถูกนะ
ชัดเจนแล้ว
อุ้ยเก่งอ่ะหนูไม่คิดว่าแบบเอออันนี้หนู
คะ
ก็หนูนาชอบเลือกเมน
เมนหนูนาต้องแบบว่าดู perfect ใช่มีความเป็นผู้นำคือต้องมีความแบบเป็นผู้ชายที่แบบผู้นำอ่ะ
ผู้นำเออ
อื
เราพูดไม่
ใช่
ม
ถูกเนาะเออเออแต่เราก็ไม่ได้รู้จักเขาเลยนะ
ถูก ไม่
เราดูจากแค่ภาพ
อ่
แค่นี้แหละไม่เพ
นะ
า
ราะเขาเป็น
พี่ใหญ่พี่
นั่นไงพี่
พี่ใหญ่
ใหญ่
ใหญ่ไง
ด้วยอืม
พี่ใหญ่พี่ใหญ่เออมีความแบบอย่างนั้นน่ะเนาะแบบเฮ้ยแต่ทุกคนนี่คือแบบว่าเราคือด้วยความมันเป็นเพลงแรกอะเราเลยไม่
อืม
อืม
ได้แสดงปฏิกิริยาอะไรมาก
ใช
เออใช
อันเนี้ย่คือถือว่าเดาออกแบบเดาแบบเดาล้วนๆ
่ จริง
เออคิดดูดิเดาอ่ะ
เลยนะ
จริง
คือถ้าเป็นแบบว่าวงอื่นอะคือด้วยความที่อาจจะ react ประมาณสี่ห้าเพลง
เยอะเยอะ
อืม
เราจะจับ react กันได้มากกว่านี้
ใช
ใช่
บางครั้งยัง่เดาผิดเลยค่ะทุกคน
ถูก
<laughs>
จริง
อันนี้คือใช้ sense แล้วอะแบบใช้
ใช่
อืม
sense ความแบบว่ารู้ใจความสนิทแบบว่าเดาๆแล้วอะ
จริง
ใช่
เออเออเก่งอะทุกคน
ค่ะ อืมจริง
โอเคก็ประมาณนี้เนาะคือเลือกกันแบบว่าแค่แบบเพลงเดียวก่อนเหมือนแค่รู้จักแค่นี้ก่อนไม่
อืม
อ่า
แน่อาจจะเปลี่ยนก็ได้ถ้าเราได้เจอใคร
อ่าใช
ใช
มากขึ้นจริงไหม่
่ใช่
ใช่
ถ้าเราได้รู้จักนิสัยได้ดูอะไรมากขึ้นอะไรเงี้ยเราอาจจะ
อืม
ถูก
เปลี่ยนใจก็ได้นะเออเพราะว่าทุกคนก็น่ารักหมดเลยค่ะทั้งห้าคนน่ะมีเสน่ห์หมดเลยแต่สิ่งที่นัทชอบและประทับใจที่สุดในวงนี้ก็คือเสียง
จริง
พี่ก็พี่ประทับใจเสียงทุก
อืม
เนาะเนาะ
คนเสียงคล้ายกันหมด
หนูรู้สึกว่าเสียงคือเขาเรียกว่าอะไรเออเพราะทุกคนน่ะ
เสียงเพราะ อืม
จริง
เนาะปกติคือเราอ่ะจะเคยชินกับความที่แบบพอเป็นวงอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีเมนที่แบบว่าชัดเจนเนาะเออแบบว่า
ใช่ เฉลี่ยกันไปอืม
ใช่
คนนี้ก็คือต้องแรปอย่างเดียวพอแรปได้ก็อาจจะเต้นไม่เก่งร้องไม่เก่งอะไร
อืม
อืม
เหลืออะไรอย่างเงี้ยแต่วงนี้คือดูแบบว่าครบมากเลยอะ
จริง
เสียงก็พอทุกคนเลยอืมน่ารักดีค่ะทุกคนถ้าน้องมีเออผลงานอื่นอะไรไงก็มาอัปเดตพวกเราได้เนาะ
จริง ใช่ ใช่ใช่
ได
ถ้า
ใช่
้
อยากให้เรา react อะไรเงี้ยก็คอมเมนต์บอกได้นะคะทุกคนมาขายน้องกันเยอะๆเป็นวงที่ใหม่สำหรับพวกเรามากนะคะใหม่จริงใหม่จริงนะคะก็มาคอมเมนต์บอกได้เนาะแล้วก็ห้ามลืมค่ะทุกคน
อืม ใหม่จริง
ห้ามลืมเลยค่ะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็กดกระดิ่งข้างๆให้พวกเราด้วยนะคะ
อย่าลืมคอมเมนต์นะเป็นกำลังใจให้กันค่ะไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย
เย้
เย้
ไม่รู้ว่าคนเปิดคลิปดีไหมแต่มันเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าเพลงที่มา
ใหม่
ใหม่ซึ่งเราก็อัดไปแล้วเพลงเดียว
ใช่ ครั้งที่แล้วอ่านไปแค่เพลงเดียว
ใช่เพราะว่าครั้งที่แล้วเราก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะเออแต่ที่จริงพี่ก็แอบคิดแหละว่าเราอะน่าจะนานจนแบบน้องว่า
ปล่อยเพลงสองออกมา
ใช่เออจนเพลงสองออกมาอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูเพลงสองกันเลยนะคะทุกคน
โอเคค่ะ
ต่อกันไปเลยค่ะแต่ว่าคลิปนี้ไม่มีพี่แก้มนะพี่แก้มติดงาน่เนาะ
ใช ใช่ค่ะ
โอเคก็จะเป็นนัทกับหนูนานะจ๊ะชื่อเพลงว่า
อืมอืม
เอิมอืม
อืมอืมอืม
อืมประมาณนี้แหละทุกคน
อืมอืม
แต่เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนแล้วเราค่อยมาคุยกันค่ะ เลโก้ วิลเลียม
ใช่ ฮง
ฮง
นัด
นัท
ตุ้ย
เออตุ้ย
ตุ้ย
Hey วันนี้อากาศดีนะ Hey เธออยากไปที่ไหนป่ะ เหนื่อยไหมหรือเป็นยังไงอยากรู้ได้เปล่า
ไม่มีไม่มีสัญญาณตอบรับไม่มีไม่มี reaction กลับไม่มีไม่มีไม่มี
ฉันก็ไม่พูด
อุ้ย
โอ
ไม่พูด้ฉันก็ไม่รู้ไม่รู้ แบบนี้ก็ไม่บอกงั้นนี้ก็ไม่ตอบฉันก็คิดไม่ออก oh no ฉันยังไงกันต่อหรือว่าฉันต้องพอ
ได้แค่ถามไป
เธอตอบมาแค่อืมอืมบรรยากาศก็อืมครึมแบบนี้ไม่ค่อยดี
อืมอืม
ถามว่าเป็นอะไรก็บอกไม่เป็นอะไร
ถามว่าเป็นอะไรก็เดาไม่รู้ได้ไงแค่อืมอืมแต่ว่าฉันเริ่มซึมซึมคงถึงเราต้องสวย ใครก็ได้ช่วยด้วย Help me please ใครก็ได้ช่วยด้วย Help me please
อืม
L Y K N โอ้ยอีมันจะสิ้นเลยดีแบบนี้สถานการณ์มันมีอาการว่าชีวิตเธอไม่ happy แค่อยากจะดีดีกับเธอสักทีที่แต่ปัญหามาอยู่ตรงที่ฉันดันไม่รู้ซะนี่ ว่าฉันนั้นนอนขอโทษเธอไง
เน้นผ้าเนาะเน้นใช้
ใช
เพราะนั้น
ผ้า
่
ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเธอโกรธตรงไหนพร้อมทำทุกทางที่เธอนั้นจะให้อภัยขอเชื่อในวันที่สำคัญได้ไหม
อุ้ยแล้วเต้น กับทรายเลย
กับทราย
อืมก็ไม่บอกงอนไม่ก็ไม่ตอบฉันก็คิดไม่ออก oh no
โอ้
โอ้
ทำยังไงกันต่อหรือว่าฉันต้องพอ
ได้แค่ถามไป
เธอตอบมาแค่อืมอืมบรรยากาศก็อืมครึมแบบนี้ไม่ค่อยดี
ถามว่าเป็นอะไรก็บอกไม่เป็นอะไร
ถามว่าเป็นอะไรก็เดาไม่รู้ได้ไงแค่อืมอืมแต่ว่าฉันเริ่มซึมซึมคงถึงเรา
ท่านี้เหมาะกับวิลเลียมจังเลย
อืม
ต้องสวย ใครก็ได้ช่วยด้วย Help me please
โอ
โอ้้
เต้นโหดนะเนี่ย
อู้
เธอตอบมาแค่
อ๋อ
พี่นึกว่าจบแล้ว
อืมอืมบรรยากาศก็อืมครึมแบบนี้ไม่ค่อยดี
ถามว่าเป็นอะไรก็มองไม่เป็นอะไร
ถามว่าเป็นอะไรก็บอกเธอตอบมาแค่อืมอืมแต่ว่าฉันเริ่มซึมซึมคงถึงคราวต้องสวยใคร
ว้าว
อืม
ก็ได้ช่วยด้วย Help me please ใครก็ได้ช่วยด้วย Help me please
Help me please
ไลแค้น
จบแล วเร็วจังเลยอะ เร็วมาก
ใช่
เร็วมากขนาด เอ็ม วี เขาไม่ได้อะไรเยอะเลยนะ
อืม
เอ็ม วี คือเหมือนเปลี่ยนสองโลเองอะเออแค่
ใช่ใช่เป็นมีแค่แล้วเหมือนอยู่ในสตูอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่สนุกนะ
เออ ใช่แต่เพลินนะเพราะพี่รู้สึกว่าเขาเต้นแหละ
ใช่ใช่
เต้นดึงดูดเอออ่ะเดี๋ยวเป็นธรรมเนียมของเราก่อนเนาะเราจะเลือกคนที่โดดเด่นที่สุดในเพลงนี้เนาะโอเคพี่อะได้เลย
อุ๊ย
จริงพี่
เผื่อๆเราอาจจะซ้ำกันด้วย
เอ้ยจริงเหรอโอเคมาลองดูนะคะคนที่โดดเด่นที่สุดของเรานะคะใน เอ็ม วี อืมอืมนะคะก็คือหนึ่งสองสามเลโก้
วิลเลียมเอาไม่ใช่
อ๋อไม่ พี่อะสองจิตสองใจเพราะวิลเลียมหล่อมากจริงๆเออแต่พี่เลือกเลโก้เพราะพี่รู้สึกว่าพี่ชอบเสียงของเขาอะตอนพี่ว่าเสียงเป็นเอกลักษณ์มากเลย
อ่า ท่อน อ่าท่อนท่อนที่ออกมา
ใช่ใช่ใช่แบบเวลาร้องคนเดียวอะไรเงี้ยเสียงเป็นเอกลักษณ์แล้วก็ดูเหมาะกับเพลงแล้วพี่รู้สึกว่าการต้องการเต้นอะโหดมากเลย
อืม ใช่ใช่
ที่จริงเขาก็เต้นโหดทั้งวงวงนะแต่ว่าเลโก้จะมีความแบบคือโดดเด่นมากเลยอะทั้งแบบว่าตอนที่เขาพลิกกลับไปอะเออหนูนะนึกออกใช่ไหม
อืม ตีลังกาเออแล้วก็แบบอันนี้ด้วย
เออออกมาแล้วแบบอุ้ยว้าวมากเลยก็เลยแบบมันโดดเด่นที่สุดสำหรับพี่่หนูน่าละคะ
ใช หนูเลือกเป็นวิลเลียมเพราะว่าอ่ะก็ก็หล่อนั่นแหละแล้วก็หนูชอบชุดน้องที่มันร้อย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 เป็นสีแดงๆร้อยหมดเลยเงี้ยดีแล้วก็ชอบชอบท่อน
อ่า เออ อ่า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 โอเค วิลเลียม เออ
ท่อนที่เป็น high note ของน้อง
อ๋อวิลเลียม
ท่อนหลัง
พี่เสริมว่าท่าเนี้ยเหมาะเขามาก
อ๋อ
อืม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  <laughs> เหมาะมากเลยอะเหมาะกับการให้วิลเลียมเต้นอยู่ตรงกลางมากเออพูดถึงเพลงบ้างเป็นไง
เออ น่ารัก เพลงหนูเคยฟังอ่ะเคยฟังแค่ท่อนฮุกก็คือมันมันติดหูมันอยู่ใน
อืม
TikTok อยู่แล้วอย่างเงี้ยก็แบบเออก็ก็ฟังได้นะก็ชอบเลยค่ะ
อ๋อ ส่วนพี่อะฟังครั้งแรก
อ๋อ
ครั้งแรกเลยจริงๆเพิ่งเคยได้ยินเพลงนี้ครั้งแรกสำหรับพี่พี่ก็ว่าติดหูนะก็ฟังได้คือด้วยความที่พอท่อนฮุกติดหูอะเนาะที่เหลือมันก็สำหรับเพลงสำหรับพี่นะแค่ฮุกติดหูก็โอเคละ
อืม ใช
เอ่อคือเราก็จะแบบว่ารู้สึกอยากฟังซ้ำๆได้แหละอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าถ้าที่ชอบที่สุดอะสำหรับเพลงนี้ของพี่เนี่ยเป็นท่าเต้น
จริงค่ะ อ๋อ
เออ
ถ้าเต้นเขาจะมีความแบบ
เออพี่รู้สึกว่ามันแข็งแรงอะ
อืม
คือทั้งห้าคนเต้นแข็งแรงแล้วคือไม่ไม่แปลกเลยที่ทำไมเขาถึงเลือกทำ เอ็ม วี แค่นี้แบบไม่ต้องตัดสลับอะไรเยอะเพราะว่าทั้งห้าคนอะเต้นแบบเอาอยู่
ใช่
อืมเต้นได้เอาอยู่มากๆ
เต้นเก่งจริง
อืมเต้นเก่งก็เลยแบบเออชอบท่าเต้นที่สุด
ใช่ค่ะ
สำหรับเพลงนี้นะ
อืมอืม
อืมอันนี้ก็คือ เราก็ทำคลิปเสริมขึ้นมาแหละ เพิ่มขึ้นมาแหละ เพราะตอนนั้นที่เราทำทำความรู้จักกับน้องๆ <laughs> น้องเพิ่งมีเพลงเดียวเองเนาะ
เพลงเดียว
นี่ก็มีเพลงที่สองหนูนาคิดว่าเราจะอยู่ไปถึงมีเพลงที่สามไหม
ใช่ น่ากลัวเหมือนกัน
เออ
<laughs> ว่าจะปล่อยเพลงที่สามออกมา
เออ <laughs> โอเคนะทุกคนก็ประมาณนี้อะเมนเรายังเหมือนเดิมไหมพี่ยังวิลเลียมเหมือนเดิม
เหมือนเดิม เหมือนเดิมเหมือนเดิมของหนูเป็นนัด
หนูนาใคร อ๋อ นัทนัทโอ่เค
ใช
เมนพี่ก็ไม่บอก
<laughs>
<laughs> ก็คือเป็นนัทกับวิลเลียมเหมือนเดิมเรายังไม่เปลี่ยนใจนะคะ
ใช่ค่ะ
แต่นี่เพิ่งดูแค่สองเพลงเองนะ อนาคตก็ไม่แน่นะ
อืม
แต่ตอนนี้ปักไว้เป็นวิลเลียมกับนัทก่อนนะคะทุกคน
จริง ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ คลิปนี้ก็จะจบแล้ว จะจบจริงๆแล้ว หรือเปล่าไม่รู้ ยังไงก็ทนรออีกนิดเผื่อมีข้างหลัง
ถ้ามีสามเพลงก็คือสามชุด
เออ <laughs> อันนี้จริง เพราะวันนี้เราจบแล้วถ้าอืมเผลอๆสี่ห้าเพลงเลยก็จะลง
อืม
อย่าขนาดนั้นเลยเนาะ เออ พอกันแค่นี้ก่อนเนาะ
ใช
ได้มาทำความรู้จักกับน้องๆแล้วนะคะ
่
ถ้ามีใครแบบอยากแนะนำรายการไหนเพิ่ม หรือแนะนำน้องๆคนไหนเพิ่ม
อือหือ
ไม่ว่าเราจะเลือกเป็นปักเมนไม่เมนหรืออะไรก็ตามอ่ะ แนะนำได้เลยทั้งห้าคนเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
เนาะ เพราะฉะนั้นค่ะหนูนาห้ามลืมอะไรเอ่ย
ห้ามลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็พูดคุยคอมเมนต์กันได้นะคะมาขาย
คอมเมนต์เนาะอืม
ใช่มาขายน้องๆกัน
ใช่ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันมาขายเด็กๆกันเยอะๆนะคะทุกคน เราจะได้มีกำลังใจทำแบบว่า LYKN
ถูกต้อง
ต่อๆไปนะคะ ถ้ามีคน support เยอะเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเค คลิปนี้ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย